สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปคำทำนายของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะมีเราลงคลิปใหม่แล้วจะได้มีการแจ้งเตือนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นสำหรับคนที่แบบว่ามีปัญหาความรัก เราไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงก็เลือกไพ่นะคะ จะมีกองหนึ่งกองสองกองสามให้เลือกค่ะ หลังจากที่ดูไปแล้วนะคะ เกิดเรามีปัญหานี้ซ้ำอีกนะคะ ก็ให้เลือกดูหมายเลขถัดไปนะคะ ก็ปัญหาความรัก อันนี้ก็เป็นปัญหาความ เอ่อ ปัญหา มีปัญหาความรักแก้ไขยังไง ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น มีปัญหารักแก้ไขยังไง มีปัญหาความรักทำไงดี ศูนย์หนึ่ง เนี่ย แล้วพอเราจะดูอีกทีนะคะ เลือกไพ่อีกที แล้วก็กดคลิปไปดู ศูนย์สอง ค่ะ เวลาเรามีปัญหารักใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนกับว่า หัวข้อเดิมแต่ว่าเปลี่ยนหมายเลขค่ะ ก็จะเป็นการเลือกไพ่ใหม่เป็นคำทำนายใหม่ ส่วนคนที่อยากจะได้คำทำนายแบบเจาะลึกนะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาดูดวงได้นะคะ ตาม ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นค่ะ ก็จะมีโปรโมชั่นดูดวง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อคำถามนะคะ หก ข้อ แล้วก็โปรดูดวง หนึ่งพัน บาท ช่วงนี้โปรโควิดนะคะ ดูดวงทางโทรศัพท์ค่ะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถที่จะถามได้ทุกเรื่องนะคะ ส่วนคนที่อยากจะดูหมอเป็นกับหมอดูคุณภาพนะคะ ดูหมอมาเป็นระยะเวลา สามสิบ กว่าปีแล้ว ดูมาตั้งแต่อายุ สิบสอง นะคะ ก็จะ ได้ในเรื่องราวของวิชาการจริงๆ ไม่ได้แบบไก่กาอาราเล่ ไม่ได้แบบนั่งเทียนแล้วแบบมาเป็นหมอดู ไม่ใช่ค่ะ ก็สามารถที่จะสอบถามคอร์สตำราเรียนดูดวงออนไลน์ไว้ได้นะคะ เพื่อรู้ชะตากรนะคะ แล้วชีวิตเราจะได้รุ่งพุ่งแรงและดูดวงตัวเองได้ค่ะ แล้วก็คนที่นะคะ รู้สึกท้อถอยปัญหารัก อุ๊ยรักก็ไม่ดี งานก็ยังไม่โอเค อุ๊ยโลกเรายังจะมีเรื่องราวของโควิดอีกนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คือคุณต้องเอาใจใส่ตัวเองค่ะ คือถ้าคุณรู้สึกดีกับตนเองแล้ว คุณจะสามารถทำความดีให้กับคนรอบข้าง และไม่ว่าโลกจะเป็นยังไงนะคะ มองที่ตัวเอง โลกจะเกิดสงคราม โลกจะมีโรคระบาด เราจะสามารถที่จะเอาชนะปัญหาแล้วก็อุปสรรคได้ค่ะ จะเกิดการจลาจลเกิดการประท้วงหรืออะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณก็จะต้องพยายามทำตัวให้เองให้มีความสุข รู้สึกบวกตลอดเวลา และคุณไม่ต้องมองสังคมรอบข้างว่าเป็นยังไง มองว่าให้เรามีความสุขและไม่ทำให้รอบข้างเดือดร้อน นั่นแหละค่ะ คุณจะทำให้ตัวคุณเองมีความสุขและคิดบวก ท่ามกลางสถานการณ์ที่เลวร้ายนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเอออะไรไม่ได้ดังใจก็แวะมาดูคลิปของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ก็จะมีแต่ความไม่ คือก็จะแบบมีแต่ความแบบเขาเรียกว่า ไม่ไม่ได้แบบหนักมากนะคะสำหรับเรื่องที่นำเสนอมันก็จะเป็นเรื่องราวเบาๆชิวๆทุกเรื่องถึงแม้ว่าจะหนักมากนะคะ มันก็จะสามารถทำให้เรื่องที่นำเสนอเนี่ยชิวๆแล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามองโลกได้อย่างมุมบวกแล้วก็เกิดความสบายใจ เราไม่ใช่หมอดูที่แบบว่าดูดวงแล้ว ทำให้รู้สึกคุณไม่สบายใจนั่นไม่ใช่ค่ะเพราะว่าทาโร่คือทางออกเราจะนำเสนอทางออกของการแก้ปัญหาชีวิตให้กับคุณแล้วคุณก็จะได้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเองเราเพียงแต่เป็นประตูบานหนึ่งที่เปิดออกแล้วให้คุณกล้าที่จะออกไปเผชิญหน้าต่อปัญหาเผชิญหน้าต่อการแก้ปัญหาแล้วคุณก็แก้ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วคุณก็จะสามารถมีปรัชญาแล้วก็ความมั่นคงที่จะยืนหยัดต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ได้ค่ะนะคะอ่าเดี๋ยวไปเลือกไพ่นะคะกองหนึ่งกองสองกองสามไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะก็มาถึงคำทำนายนะคะของนะคะคลิปนะคะการเลือกไพ่เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะหินแต่ละชนิดที่ เป็นตัวแทนของไพ่นะคะก็จะมีนี่ค่ะทับทิมอินเดียนะคะก็จะมีความหมายว่าให้ในเรื่องราวของนะคะความสุขแล้วก็ในเรื่องราวของความรักที่ร้อนแรงแล้วก็รักที่มีค่ารักที่มีความสุขแล้วก็เห็นอะไรที่แบบดีนะคะก็จะเป็นตัวแทนนะคะของไพ่กองที่หนึ่งถ้าใครอยากได้ก็สั่งซื้อได้นะคะอันนี้ก็จะมีความหมายว่าให้ถึงในเรื่องราวของความรักแท้แล้วก็ทำให้รักมิ่งมงคลยืนนานอยากได้ก็กดติดตามค่ะหรืออยากซื้อเลยก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ตามที่ขึ้นนะคะก็เป็นไพ่กองที่หนึ่งความรักร้อนแรงนำพาและโชคลาภที่ดีนะคะสำหรับเป็นตัวแทนกองที่หนึ่งอ่ะต่อไปก็เป็น Blue Agate อันนี้จะมีความหมายที่ดีมากมาย agate ฟ้ามีความหมายถึงความสงบร่มเย็นและความมีความสุขสวยงามมากค่ะเทพธิดาพยากรณ์ชอบใส่นะคะเพราะว่าเป็นหินแห่งความสงบเป็นหินแห่งความดีงามและที่สำคัญก็คือว่าเป็นหินที่ทำให้เรารู้สึกความรักของเราเนี่ยเหมือนกับบนท้องฟ้าค่ะโปร่งโล่งสบายและทำให้แบบรู้สึกแบบโอ้โหชิลมากแล้วส่วนเรื่องโชคลาภก็จะดีนะคะการเงินก็คือเมื่อเราเกิดความสบายใจทำอะไรเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าความสบายใจเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาเกตฟ้านะคะก็จะให้เป็นตัวแทนไพ่กองที่สองนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นเพลไนท์เพลไนท์เป็นหินแห่งความสุขสงบนะคะแล้วก็จะให้ในเรื่องราวของนะคะอ่าในเรื่องราวของความมีศีลมีสมาธิโชคลาภก็คือว่าจะทำให้เรามีสมาธิจดจ่อในเรื่องราวของการงานนะคะทำให้บังเกิดโชคลาภเพราะว่าเมื่อเรามีสมาธิสมาธิจิตใจปลอดโปร่งก็จะมีพลังที่ดีที่จะก้าวนำล้ำเข้ามานะคะรับรองค่ะว่าพลังที่ดีเนี่ยอ่าอันนี้จะมีได้โผล่มานิดนึงนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดแต่อันนี้ก็คือเป็นเรียวๆนะอ่าก็จะมีความหมายถึงการทำสมาธิที่ดีทำสิ่งที่ดีๆแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเรานะคะหินของเทพธิดาพยากรณ์นี่จะร้อยตามตัวบุคคลนะคะเวลาสั่งซื้อหรือว่าทำการร้อยจะมีความหมายที่เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าแต่ละบุคคลเป็นตัวแทนกองที่สามนะคะอ่า ก็คือจะเป็นหินที่ให้เรียกว่า สั่งร้อยแต่ละบุคคลนะคะอันนี้เป็นกองหนึ่งกองสองกองสามดูซิว่า ปัญหาความรักของเราที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะสามารถคลี่คลายมันได้ไหมหรือว่าจะมีอุปสรรคหรือว่าจะมีการแก้ไขไหมนะคะอ่าไปดูกันเลยกองที่หนึ่งนะคะ อ๋อ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ย จะมีปัญหากับคนรักสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ แต่ว่า เราก็จะสามารถนะคะที่จะ ทำให้นะคะคนรักของเรานะคะ เอ่อ มีความสุขความสงบนะคะเราก็จะรู้สึกว่าเออดวงของเราเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยแปรเปลี่ยนไปได้นะคะแล้วก็จะให้มีสิ่งที่ดีๆนะคะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะก็จะมีความหมายว่าคุณจะ ช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์ต่อสู้แล้วก็ทำให้เขาเรียกว่ามีเรื่องที่แบบเป็นปัญหาคาราคาซังแต่สามารถที่จะ เคลียร์ได้คือต้องใช้ความพยายามนิดนึงแล้ววิธีการเคลียร์ปัญหาความรักที่ว่ามีปัญหากับแฟนคนรักคนแอบชอบหรืออะไรก็ตามนะคะคือคุณต้องใช้เหตุผลใช้คำพูดที่มีเหตุผลห้ามใช้อารมณ์เมื่อคุณใช้คำพูดที่มีเหตุผลแล้วนะคะอะไรที่มันเป็นเหตุมาเป็นผลมันก็จะทำให้ดึงความรักของเราอยู่ในโลกแห่งความถูกต้องดีงามแล้วก็จะไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคใดๆแล้วในเรื่องราวของความรักนะคะของคุณเนี่ยกับคนรักเนี่ยทุกอย่างมันก็จะไปได้สวยไปได้ดีนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักมันมันโอเคมันแจ่มจรัสแล้วคุณก็จะได้รู้สึกว่าเออความรักของเราเนี่ยเต็มที่เต็มเปี่ยมแล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นดังนั้นนะคะในเรื่องราวของความรักเนี่ยทุกอย่างจะเป็นไปได้ดีนะคะเต็มสิบเต็มร้อยเลยแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักมันโอเคเราจะสามารถเคลียร์แล้วก็คลี่คลายปัญหาในเรื่องราวของความรักได้นะคะ แล้วก็บทสรุปนะคะ ก็คือว่า คุณกับคนรักสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้แล้วก็ทำให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยจบลงได้ด้วยดีกลับมาสวีทรักกันเหมือนเดิมหลังจากที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะคือต้องใช้เหตุผลแล้วก็ความรักเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยจะจบภายในระยะเวลาอันสั้นซึ่งค่อนข้างดีนะคะคุณกับคนรักก็จะสามารถที่จะทำให้ความรักเนี่ยจบลงในระยะเวลาอันสั้นแล้วก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างดีพูดง่ายๆว่าคุณกับคนรักเนี่ยจะ เขาเรียกว่าไม่มีปัญหาสามารถที่จะคลี่คลายไปได้ work มากเลยค่ะ ไปดูนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่สอง อ่าอันนี้ก็จะเป็นไพ่ของเบลเยียมนะคะก็จะเป็นรูปตัวคนเลยอ่า นี่ โอ้เขาบอกว่าอุปสรรคเยอะนะคือค่อนข้างจะเป็นไพ่ดาบนะคะก็จะเป็น Five of Swords คือจะวุ่นวายเรื่องคนรอบข้างนี่แหละคนรอบข้างคุณจะสร้างปัญหา นี่จะสร้างปัญหาหนักมากเลยนะคะคือจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออความรักเนี่ยมันจะแบบเดี๋ยวเอาไพ่อื่นออกไปก่อนมันจะสร้างปัญหาแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยปัญหานี่ทำไมมันยุ่งยากจังเลยนะมันเป็นการสร้างปัญหาไพ่ใบเนี้ยคือมันจะมีความรู้สึกว่าเป็นไพ่แห่งการสร้างปัญหาแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแบบปัญหามันเยอะอะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องพยายามตัดความรู้สึกของคนรอบข้างหรือไม่สนใจคนรอบข้างเลย คนรอบข้างทำให้ความรักวุ่นวายและปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่ตัวคุณกับคนรักแฟนหรือว่าสามีใดๆทั้งสิ้นหรือภรรยานะคะ แต่มันปัญหามันเกิดจากคนรอบข้างญาติพี่เพื่อนฝูง พยายามตัดคนพวกนี้ออกไปจากจากการคลี่คลายปัญหาอย่าปรึกษาใคร ลองฟังหัวใจตัวเองดูค่ะ รับรองค่ะว่าความรักมันจะไปได้ด้วยดีแล้วก็จะเคลียร์ปัญหาได้นะคะ สี่ดาบเขาบอกว่ารักของเราเนี่ยจะค่อยๆฟื้นกลับมา มันจะเหมือนกับความรักมันจะค่อยๆแบบฟื้นนะคะ คือไม่ได้ถึงขนาดที่แบบโอ้โหแบบคืนดีกันแล้วแบบรักแบบสวยงามหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็คือประมาณว่า มันจะค่อยๆฟื้นความสัมพันธ์ที่ดีที่แง่งอนกันที่ไม่เข้าใจกันที่โกรธกันที่ทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้แบบความรักมันฟื้นแล้วแบบทุกอย่างมันจะค่อนข้างดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักของเรานี่มันแบบ มันแจ่มใสแจ่มจรัสและเป็นความรักที่แบบปลอดโปร่งแล้วทุกอย่างจะแบบค่อนข้างดีนะคะในความรักคือพูดง่ายๆคือว่าเราสามารถที่จะฟื้นตัวในเรื่องราวของความรักได้และทำให้ความรักของเราเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่บวกแล้วก็มีสิ่งที่ดีเยอะนะคะสิ่งที่แบบงดงามเยอะแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยมันก็จะแบบ ค่อนข้างดีแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะบวกนะคะ มันก็จะทำให้แบบมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักที่มันแย่หรือมันอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆดีแล้วก็พัฒนาขึ้น อ่ะ ในเรื่องราวของความรักนะคะก็คือคุณต้องแบบ ทำตัวโดยใช้เหตุผลนะก็คือเหมือนกับเนี่ยเหมือนเป็นอัศวินน่ะ คือต้องใช้เหตุผลแล้วก็มันจะกลับมาคืนดีกันและคลี่คลายปัญหาได้โดยการที่เราใช้เหตุผลคุยกันคือจะจบลงด้วยเหตุผลคือความรักมันจะค่อยๆฟื้นตัวคืออะไรที่แบบมันแง่งอนมันไม่เข้าใจกันมันจะค่อยๆรื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่ดีคือมันจะแบบค่อยๆพัฒนาและรื้อฟื้นความสัมพันธ์แล้วก็แบบทุกอย่างมันก็จะค่อนข้างดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออ ทุกอย่างมันผันแปรไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ทิศทางที่บวกแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออมันจะค่อยๆฟื้นเนี่ยคือกลับมาคืนดีได้แต่มันจะค่อยๆฟื้นคือทำทีละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยค่ะมันจะค่อยๆฟื้นดังนั้นระยะนี้ความรักของคุณจะคลี่คลายปัญหาแบบค่อยๆไปทีละเปราะแต่ยังไม่ครบร้อยนะคะมันต้องแบบเดินไปข้างหน้าก้าวๆกันไป ส่วนกองสุดท้ายที่คุณเลือกนะคะเพไนท์นะนี่เป็นไพ่แมวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครได้ที่กองที่สามแล้วเนี่ยเป็นยังไง อ่ะ ดูนะ กองที่สามนะคะอ่า กองที่สามนี่ ปัญหาของคุณ <laughs> มันเหมือนกับว่า มันเป็นปัญหาที่แบบเราก่อกันเองอะ มันแบบเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหารักที่เราเริ่มก่อกันเอง คือมันมันก่อขึ้นมาเองอะค่ะ คือมันเหมือนกับเราทำให้มันเกิดขึ้นเอง เราจะแก้ไขก็คือตัวเราเองนี่แหละ ถ้าเราไม่แก้คือมันก็คือจะค้างคาอย่างนั้นนะคะ เป็นหนึ่งดาบนะ คือเหมือนกับว่า คุณนั่นแหละ เป็นคนแก้ปัญหาของตัวเองไม่ใช่แบบใครเลย ตัวคุณนั่นแหละ จะง้อแฟนง้ออะไรอย่าถือทิฐิ ถ้าถือทิฐิก็ง้อไม่สำเร็จ หรือคนรักอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าตัวคุณแก้ไขปัญหานี้ได้แล้วนะ เขาบอกปัญหาของคุณไม่มีอะไรเลย คือถ้าคุณแบบลดทิฐิลดมานะ ลดความ เอ่อแง่งอนลงไปนะคะ ปัญหามันก็จะคลี่คลายแล้วก็แบบจะค่อนข้างดีอะค่ะ ก็คือว่าจะมีแต่ความสุขสำราญ คือหลังจากที่เราคลี่คลายปัญหารักเรียบร้อยแล้วด้วยตัวคุณเองนะคุณไม่ ถ้าคุณไม่คลี่เองเนี่ย คนอื่นก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าคุณจัดการคลี่คลายปัญหานะ ปัญหารักของคุณครั้งเนี้ย มันจะแบบค่อยๆแบบดีขึ้นแล้วแบบดีขึ้นจากหนึ่งไปสิบเลย คือลองคุณเนี่ยลดทิฐิมานะ ลดความแบบเจ้ากี้เจ้าการหรือลดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คุณก็จะแบบเออแบบมันก็จะแบบสามารถที่จะคลี่คลาย แล้วก็จะสามารถที่จะแบบลดทิฐิ แล้วคุณก็จะสามารถคืนดีกับแฟนหรือคนรักของคุณได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลหรือห่วงอะไรเลยอะค่ะพูดง่ายๆคือว่าความรักของคุณเนี่ยจะค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างบวก แล้วก็เป็นทิศทางที่ดีแล้วก็บวกนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า เออ ความรักของคุณเนี่ย มันจะเป็นไปในทิศทางที่บวกแล้วก็ เป็นทิศทางแห่งเขาเรียกว่าแห่งความสุข แห่งความสำราญแล้วคุณก็จะรู้สึกทุกอย่างดีอ่ะไพ่สิบ สิบเหรียญนะคะ ก็จะมีความหมายว่าเนี่ย เป็นเรื่องราวที่ ค่อนข้างบวกแล้วก็ค่อนข้างดี แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออไพ่สิบเหรียญเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนกับว่าความรักคลี่คลายปัญหาไปได้เนี่ย มันจะทำให้การเงินการทองของคุณรุดหน้าแล้วก็พัฒนาแล้วมีการเจริญก้าวหน้าด้วยนะแล้วทุกอย่างก็จะค่อนข้างบวกนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าเออความรักของคุณเนี่ย เป๊ะปังเวอร์วังอลังการแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเคนะคะ แล้วก็จะคลี่คลายปัญหามาได้ ดังนั้นความรักของคุณจัดว่าเป็นความรักที่เด่นแล้วก็ หนึ่งไปสิบเลย แล้วก็จากศูนย์นี่ไปร้อยเลย คือคลี่คลายปัญหานี้จบนะรับรองความรักปัง แล้วก็จะได้โชคลาภจากความรักครั้งนี้ด้วย คือเหมือนกับว่าหลังจากปัญหานี้จบไป คุณจะมีดวงเฮงกับโชคลาภเลยแหละ เออคือพูดง่ายๆคือคุณต้องแก้ที่ตัวคุณเอง ถ้าคุณแก้ได้ที่ตัวคุณเองอะนะ ปัญหาทุกอย่างคลี่คลาย คุณลองลดทิฐิไปง้อแฟนหรือว่าทำเรื่องดีๆให้กับแฟนหรือทำสิ่งดีๆอะค่ะ ความรักก็คือจะแบบจะดีแล้วทุกอย่างก็จะ perfect แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขกับความรัก แล้วก็ขอให้ปัญหาทุกอย่างคลี่คลาย อย่าลืมกดติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆ ดวงดีๆ แล้วก็เรื่องดีๆมาฝากกันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูคลิปในเรื่องราวต่างๆกันไปนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ